คุณสอนวิซอเนี่ยเรื่องนี้ทอซอมหาตลาตลาคิลาเนี่ย ตามมือความยา ปัตเตวดาเลปลลี เลปลเนี่ย ตาดก่อนเลยโอเลตาตอที่เชลาเนี่ยตาลอซิจอ ที่ดูก่อนเลยเขาเนี่ยซัดทอไว้ที่ที่ก็ก่อก็ผับพูทอลอซัอากบาเลลาจานะ ดีเสียคุณเนี่ยละจ้าไปดี ที่ไม่ลืมเบอร์นั่นนี่หิน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขึ้นเหลือก็เจนหลับเรือโผโลเรือว่าตัวปลาได้ไปขี้ข้อสปาเนาะโอ้ยแต่ตอนนี้ได้คือที่จะละแก้ให้ตึก ที่กี่สกอโลขึ้นเหลือเนาะเฮเฮบลุยผมว่าไปจีบจีพวกเนาะบางทีอ่าที่กลัวอมุนีเนาะอันนี้เราจะว่าในส่วนของ
เรามาว่าฮัทเลฮอตตุกลัวกลัวเนี่ยไม่ว่าให้นี่ฮะเนี่ย
อ่า ขณะนี้เรากำลังทำพิธีทางศาสนาพุทธครับ อ่า ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าการถวายพระความศรัทธานะครับตอนนี้ขอให้มาออม ตาม คณะที่
เอาไว้ตัวนี้
ปะทังสมาธิยามิ
อาทินาทานาเวรมณี
ปะเย
ไอ้เนาะ ไม่รู้เรื่องทำไมยังไม่ได้ชิลเนาะไม่ได้ชิดเธอเด้อโอ้ว่าแต่แต่ก่อนเปล่า พูดที่ด้านในที่เราก็มีก็มีเนาะ อันนั้นผมมาแล้วนะ
นี่ปะเนาะ
ผมมันจะ มามามาเลยก็เจเจแล้วก็มา
ไปไปเจ้าเนาะไปไปเจ้าเนาะ
ไม่ละแค่มาขอบคุณนะ
โอ้ชอบไปอาถรรพ์ขึ้นนะคือตัวขึ้นแค่เจ๊ แล้วนบายบากว่ากว่าได้เล็กกว่า